ฝันเห็นตัวเองอุ้มไก่ นี่คือสัญญาณดีๆที่คุณต้องรู้จะมีเรื่องโชคดีเข้ามาเร็วๆนี้ ฝันว่าได้อุ้มไก่หมายความว่าอะไร ความหมายโดยรวม การฝันว่าอุ้มไก่ถือเป็นฝันมงคลในสายมูหลายตำรา หมายถึงการได้รับข่าวว่าดีการมีโชคลาภการมีสิ่งดีสิ่งดีเข้ามาแบบไม่คาดคิด ไก่เป็นสัญลักษณ์ของความขยันความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งการเริ่มต้นใหม่ ใครฝันแบบนี้ถือว่า ดวงกำลังขึ้น ฝันว่าได้อุ้มไก่ด้านการเงิน เงินเข้าแบบไม่คาดคิด มีเกณฑ์ได้เงินจากสิ่งที่รอคอยมานาน เช่น เงินคืน เคลียร์ยอดเก่า ลูกหนี้คืนเงิน ได้ค่าคอมค่าดีลที่ค้างอยู่ รายได้เสริมเด่นมาก ถ้าคุณทำงานออนไลน์ขายของหรือมีงานเสริม ช่วงนี้เงินจะเข้าดีเป็นพิเศษลูกค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆ โชคลาภเล็กๆพอได้ลุ้น มีโอกาสถูกเสี่ยงโชคเล็กน้อย ไม่ควรลงเงินหนักเน้นเลขที่เกี่ยวกับวันฝันหรือเลขบ้านตัวเองจะเด่นกว่า การงานนำพาเงินใหม่ๆมาให้ ฝันอุ้มไก่สะท้อนพลัง ขยันแล้วรวย ใครตั้งใจทำงานอะไรช่วงนี้จะเห็นผลไวกว่าปกติ ฝันว่าได้อุ้มไก่ด้านความรัก คนโสด มีคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ฝันนี้บ่งบอกว่ามีคนแอบชอบหรือมีคนกำลังสังเกตคุณอยู่ เป็นคนที่นิสัยจริงใจขยันทำงานเก่ง ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาเร็วถ้าคุณเปิดใจ คนมีคู่ ความรักอบอุ่นเป็นพิเศษ ช่วงนี้คู่ของคุณจะดูแลเอาใจใส่มากขึ้น มีโอกาส วางแผนอนาคตร่วมกัน คุยเรื่องทำงาน ทำธุรกิจด้วยกัน ปรับความเข้าใจเรื่องที่เคยค้างคา ถือเป็นช่วงที่รักเบ่งบาน ฝันว่าได้อุ้มไก่ด้านสุขภาพ สุขภาพโดยรวมดีขึ้น ฝันนี้เป็นสัญลักษณ์ของพลังงานใหม่ๆ บ่งบอกว่าร่างกายเริ่มฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้า ใครที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังจะค่อยๆดีขึ้นทีละนิด ระวังเรื่องการพักผ่อน ช่วงนี้อาจนอนดึกนอนไม่พอทำให้อ่อนเพลียง่าย ควรจัดเวลาพักให้เหมาะสมไม่หักโหมงาน ระบบทางเดินอาหาร มีโอกาสปวดท้องเล็กน้อยหรือท้องอืดจากการกินอาหารไม่เป็นเวลา แนะนำดื่มน้ำมากขึ้นเลี่ยงของทอดของมันช่วงนี้ ออกกำลังกายช่วยได้มาก ฝันนี้สื่อถึงความขยัน แบบพลังกาย ถ้าช่วงนี้ตั้งใจออกกำลังกายจะเห็นผลเร็วขึ้นกว่าปกติฟื้นตัวไว สุขภาพจิต แม้โดยรวมจะดีแต่มีเรื่องเครียดหรือกังวลเล็กน้อย แนะนำทำสมาธิฟังเพลงลดความคิดฟุ้งซ่าน เคล็ดลับเสริมดวงจากความฝันว่า อุ้มไก่ แบบปังๆสายมูครบสูตรทำแล้วเสริมโชคเงินงานความรักไหลดีขึ้นค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ฝันว่าได้อุ้มไก่ ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์เล็ก เช่นไก่เป็ดปลา ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภและส่งเสริมพลังชีวิตให้ดีขึ้น ไหว้พระแม่ลักษมีหรือพระพิฆเนศ ขอเรื่องความสำเร็จการงานและเงินทอง ถวายดอกกุหลาบสีชมพูหรือดอกบัวสีชมพูได้ดีมาก ทำความสะอาดโต๊ะทำงาน หิ้งพระ เป็นการเปิดพลังใหม่เหมือนพลังไก่ตื่นเช้าพร้อมลุย จะดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา ทำบุญแสงสว่าง เช่นไหว้พระด้วยเทียนหรือถวายหลอดไฟ เสริมความรุ่งเรืองแก้เรื่องติดขัด ทำสิ่งดีเล็กๆในตอนเช้า เช่นให้ทานอาหารสุนัข แมวจร หรือแบ่งของกิน เพราะไก่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นตอนเช้า ทำอะไรดีๆตอนเช้าจะหนุนพลังรับโชคทั้งวัน สวดมนต์บท มหาเมตตาใหญ่ หรือคาถาไก่มงคล ช่วยเปิดทางเมตตางานไหลลื่นคนรักเอ็นดู ข้อควรระวัง ฝันว่าได้อุ้มไก่ การตัดสินใจเรื่องเงิน ช่วงนี้อย่ารีบลงทุนหรือให้ใครหยิบยืมเงิน อาจเจอการตัดสินใจผิดพลาดเพราะความใจดีเกินไป ระวังความใจร้อนขี้หงุดหงิด ไก่เป็นสัตว์ที่ตื่นเต้นง่ายเหมือนอารมณ์เราในช่วงนี้ ควรคิดก่อนพูดเพื่อไม่ให้มีปัญหากับคนใกล้ตัว เรื่องอาหารการกิน ระวังอาหารไม่สะอาดท้องเสียท้องอืด ควรกินของอุ่นสุกใหม่จะดีที่สุด ระวังคนเอาเปรียบ อาจมีคนขอความช่วยเหลือแล้วกลับกลายเป็นภาระ คนบางคนพูดดีแต่ไม่จริงใจ อย่าไว้ใจข้อมูลที่ไม่ชัดเจน อาจมีเรื่องเข้าใจผิดข่าวลือหรือข้อมูลคลาดเคลื่อน ควรเช็คให้แน่ใจก่อนเชื่อ ความหมายตามสถานที่ที่ อุ้มไก่ ในฝัน อุ้มไก่ในบ้าน หมายถึงความมั่นคงจะดีขึ้น เงินเข้าบ้านร่มเย็นครอบครัวช่วยสนับสนุน เป็นสัญญาณของโชคลาภเล็กๆที่เข้ามาแบบเรื่อยๆ อุ้มไก่ในสวน ในทุ่งนา บ่งบอกว่าความขยันจะพาโชคมาให้ งานที่ทำอยู่จะเจริญขึ้น เหมาะกับคนค้าขายทำฟาร์มทำออนไลน์ อุ้มไก่ในหมู่บ้าน ชุมชน หมายถึงมีคนสนับสนุน จะมีคนมาให้โอกาสชวนทำงาน หรือมีคนเอ็นดูคอยช่วยเหลือ อุ้มไก่ริมถนน ทางเดิน เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ การเดินทางนำโชคหรือมีข่าวดีเข้ามาเร็วๆนี้ อาจได้เจอคนใหม่ในความรัก อุ้มไก่ในที่มืดกลางคืน มีเรื่องที่ต้องเคลียร์ในใจ แต่สุดท้ายจะผ่านไปด้วยดี อาจเจอเรื่องลับๆที่เปิดเผยความจริง อุ้มไก่ในตลาด เงินหมุนคล่องค้าขายดี มีเกณฑ์ได้ของถูกใจหรือได้ดีลดีๆ อุ้มไก่บนเขาที่สูง หมายถึงความสำเร็จที่ต้องใช้ความพยายาม แต่ได้ผลตอบแทนคุ้มค่า เหมาะกับงานใหญ่ที่กำลังจะเริ่มต้น อุ้มไก่ใกล้น้ำ ริมน้ำ เป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ติดขัดจะค่อยๆไหลลื่น ระวังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเล็กน้อย ความรู้สึกในขณะฝันเท่ากับความหมายที่ซ่อนอยู่ รู้สึกดีอบอุ่นมีความสุขตอนอุ้มไก่ หมายถึงโชคลาภความสำเร็จกำลังวิ่งเข้าหา สิ่งที่ค้างคาจะถูกคลี่คลาย มีโอกาสได้ข่าวดีเรื่องเงินหรือเรื่องงาน ความรักก็ไปในทิศทางดีมาก รู้สึกเอ็นดูไก่ ชอบไก่มาก แปลว่าคุณกำลังได้รับพลังเมตตา มีคนเห็นความดีของคุณ จะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุน เหมาะกับการเริ่มงานใหม่หรือเริ่มโปรเจกต์ แปลกใจแต่ไม่กลัว หมายถึงข่าวดีที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว มีสิ่งดีๆโผล่มาเร็วเช่นเงินเข้างานปังลูกค้าใหม่ ความรักมีเกณฑ์มีคนเข้ามาจากที่ไม่คาดคิด กังวลกลัวไก่ดิ้นหลุดจากมือ แปลว่ากำลังกังวลเรื่องบางอย่างในชีวิตจริง โดยเฉพาะเรื่องเงินและงาน แต่เป็นสัญญาณว่าจะผ่านไปได้ แค่ต้องระวังความคิดมากและการตัดสินใจเร็วเกินไป รู้สึกเศร้าหรือสงสารไก่ หมายถึงกำลังเหนื่อยสะสม ใจล้าหรือรู้สึกทำดีแล้วไม่ค่อยมีใครเห็น ฝันนี้เป็นการบอกว่าจะมีคนเข้ามาปลอบใจและช่วยเหลือ ดวงกำลังจะฟื้นขึ้น อุ้มไก่แล้วเจ็บโดนจิกตกใจ แสดงถึงเรื่องเล็กๆที่อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ถ้าไม่ระวัง อาจมีคนทำให้ไม่สบายใจหรือมีคนพูดแทงใจ ด้านเงิน ไม่ควรให้ใครหยิบยืม ด้านงาน อย่าไว้ใจคำพูดมากเกินไป รู้สึกสงบสบายเหมือนทุกอย่างโอเค คือลางดี เป็นสัญญาณของความมั่นคง งานและเงินเริ่มนิ่งดี ความรักลงตัวไม่วุ่นวาย ฝันแบบนี้ดีต่อใจมาก อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับดวงดีดวงดีต่อไปค่ะ